ภูมิ ชายหนุ่มอายุ 32 ปี มีอาชีพเป็นสถาปนิกอยู่ที่บริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เขาอาศัยอยู่กับแฟนสาว ชื่อเจน อายุ 25 ปี เจนทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ในตำแหน่ง HR เจนเป็นผู้หญิงที่มีโรคประจำตัว คือโรคภูมิแพ้ตัวเอง หรือ SLE เธอจึงเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากในการดำเนินชีวิต แต่แล้วเหตุการณ์แปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นกับเจน เจนเริ่มฝันว่าไปอยู่ในที่แห่งหนึ่งค่อนข้างมืด มีเสียงเด็กร้องไห้แว่วมา เธอจึงเดินไปตามเสียง เจนฝันแบบนี้มานานร่วมเดือน แต่เจนก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าเธอคงเครียดจากการงานมากเกินไป วันหนึ่งในขณะที่เจนกำลังทำงาน จู่ๆเธอก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมา
โอ้ โอ้ย โอ้ เจน เป็นอะไร เราปวดท้องมากเลย
เพื่อนร่วมงานจึงช่วยกันพาเจนไปส่งที่โรงพยาบาล เจนนอนอยู่บนเตียง มีคุณหมอกำลังตรวจร่างกาย โดยมีภูมิยืนฟังอยู่ข้างๆ
แฟนผมเป็นไงบ้างครับคุณหมอ
หมอได้ตรวจอย่างละเอียดแล้วนะครับ แต่ไม่พบอะไรที่ผิดปกติ คนไข้น่าจะเครียดเรื่องงานมากเกินไปจนปวดท้อง ไม่ทราบว่าช่วงนี้คนไข้นอนหลับได้ปกติดีไหมครับ
ก็นอนหลับปกติดีค่ะคุณหมอ
งั้นเดี๋ยวหมอให้ยาบำรุงไปทานนะครับ ทานจนครบก็น่าจะดีขึ้นครับ คืนนั้นขณะที่เจนกำลังนอน เจนฝันถึงเด็กคนเดิมมาร้องไห้ แต่คราวนี้ภาพที่เห็นชัดขึ้น
หนูเจ็บ ช่วยหนูด้วย เจ็บ หนูเจ็บ หนูเจ็บ หนูเจ็บ
กูเจ็บมึงได้ยินไหม
เจนตกใจสะดุ้งตื่น ภูมิที่นอนอยู่ข้างๆรีบลุกขึ้นมาเปิดไฟดูและเข้าไปปลอบเจน เจนเล่าความฝันให้ภูมิฟัง ภูมิพยายามพูดปลอบใจให้เจนสงบ
เจน มันเป็นแค่ความฝัน เจนคงคิดมากเกินไปอ่ะเลยเก็บไปฝัน ไม่มีอะไรนะ เอางี้ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ภูมิจะลางานแล้วพาเจนไปไหว้พระทำบุญกันนะครับ
เจนคลายกังวลแล้วก็ค่อยๆหลับไป ที่วัดแห่งหนึ่งใกล้ๆกับคอนโด ภูมิพาเจนมาทำบุญถวายสังฆทาน กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล เพื่อให้เจนสบายใจ ขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินผ่านลานวัดเพื่อมาขึ้นรถ อาตมาขอบิณฑบาตเถอะโยม เจนหันมองไปตามเสียง เห็นพระธุดงค์รูปหนึ่ง
หลวงพ่อเรียกพวกเราสองคนเหรอครับ
พระธุดงค์มองเลยจากจุดที่ภูมิกับเจนนั่ง สายตาของท่านเพ่งมองด้วยความอ่อนโยน ครู่หนึ่งก็เปลี่ยนจากสายตามามองที่ภูมิกับเจน อาตมาบังเอิญผ่านมา ได้ค้างคืนที่วัดนี้ ตั้งใจว่ารอพบโยมทั้งสองก่อน จึงจะออกเดินธุดงค์ไปต่อ โยมผู้หญิง ช่วงนี้จะต้องอดทนกับความเจ็บปวดหน่อยนะ ขอให้โยมทั้งสองหมั่นทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ หนักจะกลายเป็นเบา ส่วนโยมผู้ชาย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้เข้มแข็ง และตั้งใจสวดมนต์สม่ำเสมอ อาตมาช่วยได้แค่นี้นะ กรรมใดที่เคยก่อ ก็ต้องรับกันไป พูดจบท่านก็เดินจากไป หลังจากนั้นเจนก็เจ็บป่วยเข้าๆออกๆโรงพยาบาลมาตลอด และทั้งเจนและภูมิก็หมั่นทำบุญ เข้าวัดสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่อย่างสม่ำเสมอ ตามที่พระธุดงค์บอก เวลาผ่านมาประมาณ1 ปี วันหนึ่ง เจนถูกหามเข้าโรงพยาบาล ด้วยอาการปวดอย่างรุนแรง คราวนี้เจนต้องถูกส่งเข้าห้อง ICU เพราะเธอช็อกจนหมดสติ เมื่อเจนฟื้นขึ้นมา คุณหมอก็พาออกมาพักฟื้นที่ห้องพัก แต่เนื่องจากห้องเดี่ยวเต็ม เจนจึงต้องนอนพักในห้องคนไข้รวม ทำให้ภูมิอยู่นอนเฝ้าไม่ได้เหมือนทุกครั้ง เจนมองไปที่คนไข้เตียงอื่นๆ แต่ละคนมีอาการหนัก ทำให้เจนรู้สึกกลัว
พี่ภูมิเจนกลัว ครั้งนี้เจนรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ให้เจนกลับบ้านนะพี่ เจนไม่อยากนอนที่นี่อ่ะ
คืนนี้นอนพักที่นี่ไปก่อนนะเจน พรุ่งนี้พี่จะรีบหาห้องพักให้ เจนมีอะไรโทรหาพี่ได้ตลอดนะ
คืนนั้นเจนนอนหลับไปด้วยยานอนหลับที่หมอให้ แต่แล้วเจนก็รู้สึกตัวขึ้น เพราะได้ยินเสียงร้องครวญคราง เจนพยายามมองหาที่มาของเสียง เสียงนั้นดังมาจากเตียงที่ถัดไป เจนจึงพลิกตัวกลับมานอนต่อโดยนอนตะแคงหันหน้าเข้าหาผนัง เจนนอนเคลิ้มจะหลับก็ได้ยินเสียงร้องดังอยู่ใกล้ๆจนต้องลืมตา ตั้งใจฟังเสียงร้องนั้น มันดังมาจากข้างๆเตียงของเจนนั่นเอง เจนรู้สึกได้ทันทีว่า มีใครบางคนมายืนชิดที่ข้างเตียงวินาทีที่เหมือนเวลาจะหยุดนิ่งยาวนานนั้น อยู่ๆเสียงก็เงียบหายไป เส้นผมที่สัมผัสแก้มก็หายไป เจนลุกขึ้นนั่งมองไปทั่วห้อง ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ที่ข้างเตียง ทุกอย่างปกติ เจนจึงนอนต่อ ตั้งใจจะข่มตาหลับให้ถึงเช้า แล้วจะขอหมอกลับบ้าน
มึงจะต้องทรมานแบบกู
ภูมิได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาล ว่าเจนมีอาการเกร็งชัก แต่ตอนนี้หมอเวรได้ให้ยาและคนไข้นอนหลับไปแล้ว ภูมิตกใจมาก พยายามตั้งสติ ภูมิดูเวลาเพิ่งตี 4ถึงไปโรงพยาบาลตอนนี้ก็ยังเยี่ยมไม่ได้ ภูมินึกถึงคำพูดของพระธุดงค์ ภูมิจึงสวดมนต์และนั่งสมาธิเพื่อรอเวลาให้เช้าจึงจะไปโรงพยาบาล ภูมิมาถึงโรงพยาบาล เดินมาถึงเตียงที่เจนนอนพัก ภูมิตกใจมาก ปรากฏว่าเตียงว่างเปล่า
คุณหมอครับ คนไข้ที่ชื่อเจนจิลาไปไหนแล้วครับ
คุณเป็นญาติคนไข้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนไข้เกิดอาการช็อกอีกรอบค่ะ เมื่อประมาณเวลา 6 นาฬิกา คุณหมอจึงให้เข้ารับการผ่าตัดด่วนค่ะ
เวลาผ่านมาจนเย็น พยาบาลเข็นเจนที่สลึมสลือเพราะยาสลบ ภาพที่ภูมิเห็นทำให้เขากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เจนมีเหล็กเสียบคาไว้ที่คอ
คนไข้เป็นอะไรครับ ทำไมต้องเจาะท่อที่คอแบบนี้
คนไข้มีอาการเลือดเป็นพิษ หมอจำเป็นต้องเจาะเพื่อระบายเลือดที่เสียออกนะครับ ภูมิรู้สึกสงสารเจนมาก เจนคงรู้สึกเจ็บปวดทรมานมาก ช่วงค่ำใกล้จะหมดเวลาเยี่ยม เจนรู้สึกตัวดีขึ้น เจนพยายามเล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้ภูมิฟัง แต่ด้วยพูดไม่ถนัดและเจ็บมาก เธอจะไม่เล่าอะไรเยอะ ภูมิได้แต่ปลอบใจและบอกให้เจนอดทน
หมดเวลาเยี่ยมแล้วค่ะ
ผมกลับก่อนนะเจน พรุ่งนี้ผมจะมาแต่เช้า ถ้ามีอะไรไม่สบายใจ เจนสวดมนต์นะ
เจนร้องไห้ไม่อยากให้ภูมิกลับ แต่เธอพูดได้ไม่ถนัด คืนนั้นเจนนอนหลับเพราะยาที่หมอให้ เจนต้องสะดุ้งตื่นเพราะรู้สึกว่าเตียงถูกเขย่าอย่างรุนแรง เจนมองไปรอบๆไม่มีใคร เจนนึกถึงที่ภูมิบอกให้สวดมนต์ เจนจึงหลับตาแล้วสวดมนต์ในใจ
มึงไม่ต้องสวด มึงหนีกูไม่พ้นอีกแล้ว กูหามึงมานานแล้ว
และวินาทีนั่นเองเจนเห็นภาพบางอย่างในหัวของเธอ เป็นภาพในอดีต เจนเคยสั่งให้ลูกน้องใช้ไม้เหลาทิ่มแทงผู้หญิงคนหนึ่งกับเด็กชายอีกคนหนึ่ง สองคนนั้นร้องเจ็บปวดด้วยความทรมาน
มึงจำกูได้หรือยัง มึงต้องเจ็บปวดแบบกู
เจนเจ็บจนแทบทนไม่ไหว อยากจะตายให้มันพ้นความทรมาน ในเสี้ยวสติสุดท้าย เจนนึกถึงพระธุดงค์องค์นั้น เจนเหมือนเห็นว่าท่านมายืนที่ข้างเตียง ยื่นมือมาจับที่คอของเจน แล้วเจนก็สลบไป เช้าวันรุ่งขึ้น เจนพยายามฝืนเล่าทุกอย่างให้ภูมิฟัง เจนขอให้ภูมิย้ายโรงพยาบาลไปรักษาที่อื่น เจนยังคงเข้ารับการรักษาอยู่อีกเกือบ2 ปี เธอต้องเจ็บๆให้หายอยู่แบบนี้ จนกระทั่งเธอเสียชีวิต พ้นจากบ่วงกรรมที่เคยทำมา กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลาย ย่อมเป็นไปตามกรรม